สวัสดีครับวันนี้นะครับก็มาอยู่กับเนเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะไปวัดละหารไร่นะครับ หรือวัดหลวงปู่ทิมนะครับ ที่จังหวัดระยองก็ตอนนี้เดี๋ยวเรากำลังเดินทางไปนะครับ ไว้เดี๋ยวไปเจอกันที่วัดครับผมไป โอเคครับก็ตอนนี้เราถึงวัดหลวงปู่ทิมเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ ก็เมื่อกี้เราเข้าไปไหว้ในศาลาแล้วครับ ก็เดี๋ยวเราจะพาดูบรรยากาศรอบๆนะครับ ของวัดว่าในปี 2567 เนี่ยมีอะไรอัปเดตบ้าง แล้วก็ มีวัตถุมงคลอะไรบ้างนะครับ ในปีนี้เนาะโอเคไปดูกัน
ครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับทุกท่านที่เดินทางมาขณะนี้ก็อากาศร้อนพักผ่อนกันเทศกาลปีใหม่เป็นต้นมานั้นก็ถือว่าเป็นปีแห่งบุญกุศล
อันนี้ก็จะเป็น กองอำนวยการนะครับ
นะครับที่พี่น้องได้เดินทางมาร่วมบุญร่วมกุศลกันในทุกๆสถานที่
ใครที่จะร่วมทำบุญซื้อปูน หล่อองค์พารูปใหญ่ก็ มาทำบุญที่กองอำนวยการได้นะครับส่วน
ที่เป็นของการกุศลของวัด
วัตถุมงคลเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับว่า
ต่างๆวัดละหารไร่ก็เป็นอีกวัดหนึ่งนะครับที่พี่น้อง
ในปี 2567 เนี่ยมี
คนหลายท่านนะครับที่มีความตั้งใจ
วัตถุมงคลที่สร้างขึ้นมาใหม่มีอะไรบ้างนะครับ
ที่จะแวะเวียนหรือมากราบนมัสการองค์หลวงปู่ทิมอิสุโกซึ่งเป็นศูนย์รวมใจของศิษยานุศิษย์และพี่น้องอยู่ แต่ว่าทางวัดละหารไร่นั้นนะครับ
ก็จะมี
ก็ได้มีงานอยู่
เหรียญนะครับ
นะครับตลอดมาเช่นเดียวกัน นะครับเพราะว่าช่วงเทศกาลปีใหม่แล้วก็มาช่วงเทศกาลตรุษจีน นะครับ ต่อไปนั้นอีกก็จะเป็นตรุษไทย
ขุนแผนเล็ก
นะครับแล้วก็จะเป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่ของไทย ก็จะได้ทำบุญทำกุศลกันต่อเนื่อง แต่วัดละหารไร่นั้นนะครับได้ทำบุญใหญ่กันมาตลอดนะครับ2 ปีกว่าแล้วด้วยการสร้าง พระประธานองค์ใหญ่ที่จะประดิษฐานอยู่ณวัดละหาร
อันนี้พระขุนแผน กุมาร
ไร่แห่งนี้ เป็นพระประธานองค์ใหญ่มากนะครับที่พี่น้องจะร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพแผ่นทองกันได้จากโมทนาสาธุ
ก็ปีนี้จะม
นะครับเป็นเจ้าภาพแผ่นทองกันได้เพราะว่าเป็นพระที่องค์ใหญ่มาก
ี ตะกรุดนะครับ
ดังนั้นองค์ใหญ่ถ้าพี่น้องมีความพร้อมที่จะทำบุญใหญ่ก็
เป็นตะกรุด ปู่ทิมแล้วก็มีกำไลนะครับ
เป็นเจ้าภาพแผ่นทองกันได้
ใครที่เป็นสายนี้กำไลก็
แผ่นทองนั้นก็ตามกำลังศรัทธาหรือว่าจะทำกันตามที่พี่น้องพร้อมหรือว่าจะทำเป็นทองน้ำหนัก
ราคา 300บาท
นะครับตั้งแต่
อันนี้กุมาร
7 กิโลลงมาเป็นทองแท่งใหญ่นะครับ7กิโลนี้ก็
ปี 58นะครับ
2,000 บาท ได้เป็นเจ้าภาพทองใหญ่ที่จะมา
โอเคคร่าวๆประมาณนี้นะครับ
รอพระพุทธวัน ดับกาย เรามีบุญเราโมทนาให้คนอื่นเราก็ได้บุญเพิ่มต่ออีก
ก็ด้านบนนะครับเราก็ พามาชมบรรยากาศรอบๆนะครับในมุมสูง
นะครับขอเรียนเชิญนะครับเรียนเชิญทำบุญกัน นะครับในส่วนต่างๆสำหรับโครงการของทางโครงการกุศลสร้างพระใหญ่นั้นนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นสวนด้านหลังนะครับ
ก็ ที่ศาลาวิจิตร ชาวิรัตหลัง หน้าลานที่องค์ใหญ่ทางทิศตะวันตก
ตรง
นะครับนี้กองของทางโครงการกุศลสร้างพระใหญ่
ด้านหลังนะครับตรงนี้ก็จะเป็น ศูนย์อาหารนะครับแล้วก็จะมี
นะครับก็
เป็นตลาดเป็นของฝากนะครับ
พร้อมที่ จะ
ใครที่มาก็ แวะมาด้านหลัง ตรงองค์ หลวงปู่ทิมองค์ใหญ่ได้นะครับ
นะครับพี่น้องมาข้างในก็ ดอกไม้เทียน นะครับดอกไม้ธูปเทียนแล้วก็ทองอยู่ในชุดเดียวกัน นะครับอยู่ในชุดเดียวกันก็ กราบนมัสการปิดทององค์หลวงกัน
นี่ก็จะมีสวนด้านหลัง
นะครับท่านลองทำขาย นะครับแล้วเดี๋ยวชมภูมิทัศน์
ก็บรรยากาศค่อนข้างร้อนนิดนึงนะครับเพราะว่าช่วงบ่ายเนาะ
ต่างๆนั้นก็ ได้ตามอัธยาศัย
แต่เราก็ ไหนๆก็มาแล้วนะครับก็เลยอยากจะ
เพราะสถาน ที่สถานที่สำคัญและสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อยู่หลายแห่ง
ถ่ายบรรยากาศให้ดูก่อนนะครับ
นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพิพิธภัณฑ์หลวงปู่เป็นวังสามยาบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อุโบสถเก่าสมัยหลวงปู่ทิมสร้าง
ถ้ามองจากมุมสูงลงไปนะครับ
นะครับหรือว่า นะครับปัจจุบันนี้ นะครับที่โดดเด่นที่พี่น้องมาแล้วก็จะมาชมภูมิทัศน์วัดละหารไร่นั่นก็คือหลวงปู่ทิมองค์ใหญ่ นะครับ รับกระเบื้องเขียนชื่อเขียนนามสกุลแผ่นทอง
หลังจากที่เราลงมาถึงด้านล่างนะครับ
ที่จะหล่อพระนั้นด้วย นะครับเนี่ยเป็นอานิสงส์
ก็ตรงนี้จะมี
กันสองต่อนะครับเรียกว่าอานิสงส์สองต่อ
ไหว้สักการะท้าวเวสสุวรรณนะครับ แล้วก็กราบอัฐิธาตุของหลวงปู่ทิมนะครับ
ถ้าหากว่าจะทำบุญในการหล่อพระด้วยการเขียนแผ่นทองก็ตามศรัทธาเช่นเดียวกัน นะครับถ้าเป็นทองแผ่นใหญ่ นะครับก็ นะครับเรียกว่ามากันเป็นคณะ มากันเป็นครอบครัว และมากันเป็นทีม เรามาจองทองแผ่นใหญ่ 2,000 บาท เนี่ยถ้าพระใหญ่นี่ก็ได้นะครับที่เราเขียนชื่อเขียนนามสกุลลงบนแผ่นทอง แผ่นใหญ่นี้ได้เลย
นี่ก็จะเป็นอัฐิธาตุของหลวงปู่ทิมนะครับ
หรือว่าน้องจะทำบุญตามศรัทธาไปรับแผ่นทองแล้วเขียนชื่อ นะครับผมนะครับ มาแล้วจะเป็นน้ำสีชมพู จะเป็นน้ำแข็ง นะครับรับได้เป็นกองขอให้การกุศลก็โมทนาบุญนะครับเพราะว่า Ne Baramee นะครับเราก็มีรับจิตตามใจนำสีกันไปคิดกันไปคิดกันมา
ได้เป็นเลข 21 นะครับ ตาม
นำสีกันเลยไม่ลืมชื่อแต่ชื่อสำคัญนั้น
โอเคเดี๋ยวเราไปกันต่อครับ
ต้องไม่ลืมนะครับเราต้องใช้ทองเป็นจำนวนมาก
โอเคครับก็เดี๋ยวเรา เข้ามาดูวัตถุมงคลกันนะครับ
นะครับแล้วก็ต้องอาศัยพี่น้อง
ว่ามีรุ่นไหนเหลือบ้างนะครับ
ประชาชนทุกท่าน นะครับที่ได้มาเห็นแล้วจะเห็นเล่า หรือว่าเป็น
ฝั่งนี้ก็จะมี
ของ
เป็น
ที่ทำให้เรา
พระปิดตานะครับ
งานของราชการ
มีเหรียญเสมาเล็ก
เรื่องนะครับ
แล้วก็มี
นะครับโดย
พระผงขุนแผนนะครับ
ครูบาอาจารย์ นะครับให้โมทนาบุญทุกท่าน
ประมาณนี้
นะครับ
ครับแล้วก็มีองค์
แล้วก็หลายท่านก็จะมาเดินทางกันจาก
บูชาด้วยนะครับ
นะครับก็
ก็จะมีเหรียญ
ถ้าเป็นครอบครัวก็จะเดินทางจากประเทศไทย
จอบ ประมาณนี้
เรื่องสร้างพระกันก่อนไม่ได้เลย เรามาเรียกว่า
ทางนี้ก็จะมีเหรียญนั่งพานนะ
ทองได้ นะครับหรือว่า
ไม่เป็นไรครับ
ก็100 บาท 200 บาท
คร่าวๆประมาณนี้ครับ หลังจากที่เราพาเข้าไปดูวัตถุมงคลแล้วก็ผมได้เช่าพระปิดตาหลวงปู่ทิมมา1องค์นะครับเป็นองค์เล็กเนาะสำหรับเด็กแล้วก็ผู้หญิงใส่นะครับแต่ผู้ชายก็ใส่ได้นะ ก็เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณอุโบสถนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะพาไปดู วิหารด้านในนะครับแล้วก็ เป็นกุฏิเดิมนะครับที่หลวงปู่ทิมนะครับท่านเคย อยู่ที่กุฏินี้นะครับ ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นด้านในของ วิหารนะครับ ใครที่บูชาผ้าไตรนะครับ ก็เข้ามาถวายด้านในได้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับกราบ สักการะหุ่นขี้ผึ้งแล้วก็กุฏิเดิมของ หลวงปู่ทิมนะครับ ก็เดินเข้ามาด้านใน บรรยากาศข้างในเย็นมากนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเขียนแผ่นทองนะครับ
พุทธัสสะ จึงดวงจากสิ่งของ กล่าวถวาย อิมานิมะยัง
แผ่นทองที่ได้
เป็นจีวรานิ สังฆทานัง จักขุปัจจยัง สัพพะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สา ธุโน ภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ติจีวรานิ สังฆทานิ จตุปัจจยานิ สะปะริวารานิ ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากัง ทีฆรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้าไตรจีวร สังฆทาน จตุปัจจัย กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ผ้าไตรจีวร
โอเคครับก็เราเขียนแผ่นทองเรียบร้อยนะครับเดี๋ยว
สังฆทาน
เราจะไปต่อกันนะครับ
จตุปัจจัย กับทั้งบ
ในส่วนบริเวณนี้นะครับก็จะเป็นเจดีย์ที่กำลังสร้างขึ้นอยู่นะครับ ซึ่งรอบที่แล้วมาก็ยัง ไม่เสร็จนะครับแต่ว่าคร่าวๆด้านในเนี่ยจะเป็นพญานาคนะครับที่อยู่ตรงกลางเจดีย์ด้านล่างเลยนะครับ ก็น่าจะยังไม่เสร็จนะครับแต่ถ้ามองเข้าไปก็จะเห็นพญานาคนะครับที่ปั้นไว้อยู่นะครับด้านใน ก็ในส่วนตรงนี้นะครับครั้งที่แล้วนะครับที่มา ก็ยังไม่มีท้าวเวสสุวรรณนะครับ ตอนนี้ทางวัดก็ได้สร้างท้าวเวสสุวรรณ ขึ้นมาให้ได้กราบสักการะบูชานะครับ ก็ตรงนี้บูชา ดอกไม้นะครับธูปเทียนตามกำลังศรัทธานะครับ ก็หลังจากที่เราจุดธูปหวยนะครับธูปเลขนะครับทิ้งไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูนะครับก็เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศนะครับด้านหลังวัดนะครับก็จะมีทั้งสะพานแดงนะครับแล้วก็ มีที่ให้อาหารปลาด้วยนะครับ โอเคป้าย อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ สะพานแดงนะครับ ใครที่มาตรงนี้ก็มาถ่ายวิวได้ แล้วก็จะมีน้ำพุนะครับ ด้านล่างลงไปได้นะครับ ก็จะมีที่ลงนะครับ แต่ถ้าเป็นเด็กก็แนะนำว่าให้มีผู้ปกครองไปด้วยนะครับ เพราะว่าน้ำค่อนข้างจะลึกนะครับ ถ้ามองจากมุมนี้ไปนะครับ ก็จะเห็นเจดีย์นะครับ โอเคครับ ก็บรรยากาศที่วัดหลวงปู่ทิมนะครับ หรือวัดละหารไร่ที่จังหวัดระยองนะครับ ก็บรรยากาศก็ประมาณคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ที่แตกต่างขึ้นมานะครับ ก็จะมีท้าวเวสสุวรรณนะครับ ที่สร้างขึ้นมาใหม่ แล้วก็วัตถุมงคลนะครับ ที่จัดสร้างเมื่อเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ใครที่มาก็อย่าลืมเช่าบูชานะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามไว้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันโอกาสหน้าว่าเราจะไปวัดไหนกันต่อนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย ก็เก็บตกจากเมื่อกี้นะครับ เราไปดูธูปนะครับ ก็คือเลขที่ได้นะครับเป็น873นะครับ แล้วทีนี้ผมเอาเจ้าตัวคีบนะครับ ไปเขี่ยมันก็เลยเลข7หายไปนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ สปอยเลขให้แล้วนะครับ3ตัวก็ใครที่มีบุญสัมพันธ์หรือมีดวงก็ลองไปซื้อกันได้นะครับ โอเค บาย